เมื่อมันยังไม่เพียงพอ และยังไม่พอใจ เหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้นครับ ปกติขับเร็วสูงสุดเท่าไหร่บีเวอร์
ก็สามร้อยกว่าก็เหยียบมาแล้วครับ
เฮียความเร็วมันเยอะเลย อาการหน้าเบาที่คนสัมผัสในรถ เก้าเก้าสอง เนี่ยมันมาลายหายไปครับโอ้โหอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่คนรัก Porsche อยากให้เกิดขึ้นในรถของเขา เป็นไง
โอ้โหเฟี้ยวเลยพี่
สวัสดีครับวันนี้วีเวอร์เอารถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง มาทำอะไรครับ
มาเปลี่ยนโช้คก็เปลี่ยนยาง
รถเดิมๆมันไม่ดีเหรอพี่ถามจริงมันพี่ว่าเก้าเก้าสองเป็นรถที่ perfect มากๆนะ
อยากให้ดีกว่าเดิมพี่แล้วก็อยากให้มันเตี้ยลงด้วย
บีเวอร์เห็นบอกพี่ว่าอยากให้รถมันนิ่ง
ใช่ครับ
ความเร็วเท่าไหร่ที่บีเวอร์บอกอยากให้มันนิ่ง
ก็สามร้อยกว่าก็เหยียบมาแล้วครับ
Oh no. แล้วอยากให้สามร้อยนิ่งไหม
ก็อยากให้นิ่งด้วยครับ
แล้วคิดว่าพี่ทำได้ไหม
พี่ว่าทำได้พี่
โอ้โหน่ารักที่สุดโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้เวลาเราเปลี่ยนโช้คเนี่ยเราต้องโหลดด้านหน้าลงสังเกตไหมสรีระรถด้านหน้ามันจะเหินๆ
อ่า ครับครับ
อ่าเราก็ต้องจัด fitment โหลดหน้าลงรอบนี้ที่พี่จะติดตั้งโช้คกับบีเวอร์ก็คือ
ครับ
KW V สี่ แล้วความเตี้ยอะบีเวอร์อยากให้เตี้ยมาไหน
ชอบเตี้ยๆชอบเตี้ยๆพี่
ก็ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้ได้ไหม
ไม่ได้พี่เอาเตี้ยกว่า
เอาเตี้ยกว่านี้เหรอโอ้โห
ครับ
แต่ถ้ามันเตี้ยไป แล้วมันไม่อยู่ใน performance ที่โช้คมันควรจะเป็นพี่อาจจะต้อง
อืม
ฝืนใจนิดนึงต้องขึ้นสูงหน่อยแต่เตี้ยกว่ารถเดิมแน่นอนชุดนี้ราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปดีกว่าส่วนยางยางคันนี้มันใช้มา
โอ้
สองหมื่น กว่าโลแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส เดี๋ยว J S Racing Wheels จัดให้ Beaver ครับ สำหรับ Porsche Carrera S เก้าเก้าสอง คันนี้ครับอย่างที่บอกไปครับของทุกอย่างจะถูกจะแพงหรือจะเทพแค่ไหนแต่มันก็มีข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆเมื่อมันมีหนทางแก้ไขและมีหนทางที่จะทำให้มันถูกใจมากยิ่งขึ้นและดีขึ้น J S Racing Wheels รับโจทย์และจัดให้ครับ คันนี้ติดตั้งชุดโช้ค KW V สี่ ในรถ Porsche Carrera S เก้าเก้าสอง ครับ โช้คแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเห็นอยู่ในรถแข่ง circuit ที่วิ่งใช้ความเร็วสูงต้องการ performance สูง โช้ค KW V สี่ ที่ติดตั้งในรถคันนี้ครับ เป็นระบบ Twin Tube ปรับได้ สาม ทาง ปรับเนิร์ดใน step bump bump คืออะไรครับ ก็คือในโช้คที่ต้องซับแรงยุบ ของตัวรถเวลาเรายุบลงมา ความพิเศษของตัวนี้คือสามารถแยกการปรับในช่วง low speed ก็คือยุบน้อยๆได้ สิบสอง step ในช่วง high speed ก็คือรถยุบเยอะๆได้ สิบสาม step ในส่วนขายืดหรือเรียกว่า rebound สามารถปรับได้อีก สิบหก step ซึ่งมันสามารถ fine tune ให้ถูกกับวัตถุประสงค์การขับขี่ได้เลย ถึงบอกว่าโช้คชุดนี้มันสามารถปรับได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ซึ่งการติดตั้งของเรานะฮะต้องบอกเลยว่าต้องอ่าน schedule ให้ออกจาก เค ดับเบิลยู เยอรมันเพราะเขาจะมีค่ามาตรฐานของ เค ดับเบิลยู ที่ test มาแล้วที่เยอรมันว่าค่าแบบนี้มันจะใช้งานได้ดีในความเร็วแบบนี้ หรือใน Max Speed ก็จะใช้อีกค่าหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญครับ เราต้องปรับโช้คอิงกับถนนเมืองไทย เพราะค่าจาก เค ดับเบิลยู ที่ให้มาเนี่ยเขาจะอิงจากเยอรมันทั้งผมเองนะครับ แล้วทีมงานของเราเนี่ยก็ต้องมาทำการ adjust ปรับให้มันเหมาะสมกับเจ้าของรถ อย่างเมื่อตอนต้นคลิปที่พูดไปว่าเจ้าของรถเขาอยากได้ความเร็วแบบไหน และโค้งแบบไหนที่เขาต้องการ ผมจัดให้ครับ คันนี้มีเปลี่ยนยางใหม่เป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ก็จะเป็น N-Spec สำหรับ Porsche ซึ่งต้องบอกก่อนว่า N-Spec ใน Porsche เนี่ยเขาเป็นยางที่ออกแบบโครงสร้างสำหรับรถ Porsche เครื่องวางท้ายและวางกลาง ถามว่าถ้ามันไม่มี N-Spec ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แตกต่างไหมล่ะ แทบไม่แตกต่างครับ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ performance อย่างเต็มประสิทธิภาพในสนามแข่งแบบจริงจัง น่าจะเป็น สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ หลังจะเป็น สามศูนย์ห้า สามสิบ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็น N-Spec ตรงรุ่นนะครับ เมื่อทีมงานเราทำการประกอบล้อยาง ใส่ถ่วงและติดตั้งโช้คเข้าไปในตัวรถ แบบ มืออาชีพและประสบการณ์ของเรา จะใช้เวลาอยู่ประมาณ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงโดยประมาณก็ติดตั้งประกอบเสร็จ ตอนนี้เราก็เอารถมาลองขับลองวิ่ง เก็บรายละเอียดเพื่อทำการปรับจูนใหม่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกครั้งในเมื่อการปรับจูนและตั้งศูนย์เสร็จ final เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเอารถ มาขับลอง test แล้วก็ปรับรายละเอียด ให้มันเหมาะสมกับถนนเมืองไทยนะครับ บอกตรงนี้เลยนะครับความเร็วต่ำยังนุ่ม ขับสบาย ไม่เหมือนโช้ค High Performance เลยความเร็วต่ำนี่เหมือนรถ standard เลยนะฮะนุ่มนวลเก็บรอยต่อซับแรงกระแทกโอ้โหนั่งสบายเอาง่ายๆว่าภรรยานั่งด้วยแล้วมีความสุขแต่ในเมื่อที่ต้องใช้ performance จริงๆโอ้โห คมกริบเหมือน มีดบาดเลือดแบบกระฉูดเลยฮะการเข้าโค้งเนี่ยโหมันเอียงตัวน้อยมากก็ไปเป็นแผ่นไปเป็นลำรถจากที่มันว่าดีอยู่แล้ว Porsche เป็นรถที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งโค้งแต่เมื่อใส่โช้ค KW V สี่ ผมอยากจะให้นิยามว่าแม่งเป็นอภิมหาราชาแห่งโค้งได้เลยครับรถกอดโค้งได้ดีหรือว่าจะเข้า unlimit รถมีการสไลด์ออกไปเราแต่งคันเร่งหน่อยเดียวแต่งพวงมาลัยหน่อยเดียวรถเข้าโค้งแบบเนียนๆนิ่งๆโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงฮะโช้คชุดนี้โอ้โหมันคุ้มค่าจริงครับความเร็วสูงเนี่ยอาการหน้าเบาที่คนสัมผัสในรถเก้าเก้าสองเนี่ยมันมาลายหายไปครับมันคมมันแน่นมีแรงกดด้านหน้ามากขึ้นครับเวลาใช้ความเร็วสูงโอ้โหอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่คนรัก Porsche อยากให้เกิดขึ้นในรถของเขาหลงเหลือไว้แค่นิดหน่อยเพราะว่าสรีระรถเขาเป็นเครื่องวางท้ายจะมีให้สัมผัสรู้สึกได้บ้างแต่ผมให้หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับเอาง่ายว่ารถมันดีอยู่แล้วแม่งโคตรดีอะ ไปแบบเนียนๆโค้งเคิร์งนี่แบบโอ้โห ทุกครั้งที่เปลี่ยนเลนโยกแซงรถมันไปเป็นแผ่นนะครับไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด เนียนนิ่งเฉียบคมอาการหน้าเบาหายไปครับ KW V สี่ J S Racing Wheels จัดให้ใน Porsche Carrera S เก้าเก้าสอง คันนี้ครับ เดี๋ยวลองโช้คชุดใหม่ ชุดนี้น้องบีเวอร์จัดไปในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท KW V สี่ โหลดลงอยู่ประมาณอ่ายี่สิบห้า มิลบีเวอร์เอาเตี้ยมาก คันนี้บีเวอร์เตี้ยมาก
ครับ
ยี่สิบห้า มิล เดี๋ยวไปลองกันว่าโช้คชุดนี้มันจะตอบโจทย์แค่ไหนอ่าเดี๋ยวว่าเติมมันก่อน
ได้ครับ
ขวัญใจเด็กนะ รถ Porsche นี่เป็นรถที่ขวัญใจเด็กสุด
ครับ
ครับ ง้อ เด็กชอบนะ รถ Porsche
ครับ
พี่ว่ารถมันมีเสน่ห์มันมันหน้าตาคือมันมันเหมือนเราขับประวัติศาสตร์ตั้งแต่รุ่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ยขับไปไหนคนก็รู้อยู่แล้วว่าคือคือ
อาใช่พี่ ครับ
Porsche คันนี้บีเวอร์ต้องรักษารถให้ดีนะเพราะพ่อก็รักบีเวอร์มากเลยนะแบบ จัดคันนี้ให้บีเวอร์
ครับ
ต้องตั้งใจเรียนจบปริญญาตรีจบให้พ่อชื่นใจหน่อย
ครับ
แล้วก็ขับรถคันนี้ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
ครับ
บีเวอร์รู้สึกความต่างอะไรบ้างกับรถเดิมๆ
มัน แน่นขึ้น
แน่นขึ้นไหม
ครับ
และอาการที่แบบแน่นพังงาบพังงาบพังงาบอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
ครับ แต่ต้องลองดูตอนความ ความเร็วเยอะ ๆ อีกทีพี่
อ่าลองลองความเร็วเดี๋ยวจะไปลองความเร็วหน่อย
ครับ
เมื่อกี้ช่วงความเร็วเป็นไงบ้างรู้สึกนิ่งกว่าเดิมไหม
นิ่งกว่าเดิมครับ
เนี่ย
เยอะอยู่พี่
เยอะไหม
ครับ
ถ้าเวลาจ้ำคอสะพานอ่ะมันอยู่
อา มัน มันไม่มีเด้ง เด้งต่อมาแบบ สองสาม
อ่า
ที ไม่มี
พี่ลองแบบสลาลอมนะหักหลบ
ครับ
เป็นไง
โอ้โฮ เฟี้ยวเลยพี่
เฟี้ยวไหม
ครับ
มันไม่มีแกว่ง
อา
มันไม่มีแกว่งมันไปคือมันมันมัน
ใช่ครับ
มันไปทั้งคันมันไปทั้งลำ เป็นไง
อยู่เลยพี่
อยู่นะถูกใจไหมครับกับโช้คชุดนี้
ถูก ถูกใจครับ
เอ โช้คชุดนี้จบจริงไหมครับ
จริงครับ
จบจริงนะ
จริง
ถูกใจนะ
ครับ
เอ จากปากเจ้าของรถนะครับแล้วก็วันนี้เขาก็เปลี่ยนยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส N Spec เข้าไปด้วยทั้งสี่ล้อโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณบีเวอร์มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับบีเวอร์ครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ยังไงฝากติดตามตอนต่อไปครับว่าคันนี้จะมีอะไรอัปเกรดเพิ่มเติมครับ นึกถึงงานแต่งรถสินค้าคุณภาพบริการประทับใจแต่งแล้วสวยมีสไตล์ต้อง J S Racing Wheels ครับทำตั้งแต่รถ standard รถบ้านรถอีโคคาร์รถทั่วไปออฟโรดยันรถซุปเปอร์คาร์ ถ้าคุณเป็นคนรักรถเหมือนผมมาได้เลยครับ เจ เอส จัดให้ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ